ข้อนี้น่าจะตอบข้อ ที่สองนะข้อที่สามนะเพราะว่าอะไร เพราะกราฟที่สองเนี่ย กราฟที่สองเห็นปะ กราฟที่สอง การคายน้ำเป็นไงคะน้อยหรือมาก น้อย ถูกป่ะคายน้อยๆ ประหยัดน้ำ พืชคายน้อยประหยัดน้ำควรเป็นพืชอะไร ใช่มันควรเป็นพืชทะเลทราย นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบข้อ สามค่ะคือกราฟที่สองแสดงอัตราการคายน้ำของพืช A ใช่ปะ ซึ่งเจริญได้ดีในพื้นที่ทะเลทรายนั่นเอง จบปะจบ ถามว่าข้อนี้ เราต้องใช้ความรู้อะไรบ้างความรู้ที่เราต้องใช้อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่า พืชเนี่ยคายน้ำเพื่ออะไร พืชคายน้ำเพื่อรักษาดุลยภาพน้ำถูกไหม และในทุกๆกระบวนการคายน้ำของพืช สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีการลำเลียงน้ำขึ้นมาใหม่ ถูกปะ อย่างพืชทะเลทราย สิ่งแวดล้อมเขาเป็นยังไงสวลน้ำน้อย ถูกปะสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยพอสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องประหยัดน้ำ อะไรบ้างล่ะที่ช่วยทำให้ประหยัดน้ำ ก็คือเป็นหนามไง เปลี่ยนใบเป็นหนาม ถูกปะคายน้ำน้อยๆ ทะเลทรายสวลน้ำน้อยสิ่งแวดล้อมน้ำน้อยต้องประหยัดน้ำเปลี่ยนใบเป็นหนาม คายน้ำน้อยๆเอาหลักการนี้ไปเลย เผื่อเจอในข้อสอบ แอพพลายกับเรื่องอื่นๆทำได้แต่ทีนี้ มันจะมีอีกหนึ่ง ประเด็นที่ข้อสอบอาจจะไม่เคยออกแล้วอาจจะอยากออกคือแล้วถ้าพืชที่มันอยู่ในป่าดิบชื้น คายน้ำไม่ได้ เอออันนี้แถมให้